สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ต้นปีมารายจ่ายนี่ก็บ่ต้องถามถึงเลยเด้อจ้า หลายคักขนาดเลยล่ะ หลายอย่างหลายแนว ก่อนสิไปเบิ่งรายจ่ายในมื้อนี้ก็มาเบิ่งฝีมือคุณชายเฮ็ดกับข้าวซะก่อน ช่วงนี้ก็สิมีแต่คุณชายนี่ล่ะเป็นคนเข้าครัว หุงข้าวเฮ็ดกับข้าวแนวอยากแนวกินก็สิมีแต่เพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง แม้กระทั่งล้างถ้วยล้างชาม เมนูที่เพิ่นสินำเสนอในมื้อนี้ปลาทอดราดพริก เพิ่นก็สิเอาปลานิลไปทอด แล้วก็สิเอาพริกแกงมาผัดผัดใส่น้ำมันปรุงเครื่อง เครื่องปรุงของเพิ่นก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็สิมีแต่น้ำตาล ชูรส แล้วก็น้ำปลาหั้นล่ะ เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็สิมีค่าจ้างนำเดะ ก็สิเป็นน้ำเก๊กฮวยที่มีฟองหั้นล่ะ นี่ล่ะพี่น้องที่โสรยาบอกว่าเรื่องเสียเงินตั้งแต่ต้นปี จักค่าหยังต่อค่าหยังเต็มอาญะอยู่พี่น้อง มื้อนี้โสรยากับคุณชายก็ได้พากันลาพักร้อนซั้นเดะ ก็สิพาน้องขนเงินมาเช็กสภาพแหน่ล่ะจักหน่อย ก็สิครบกำหนดเพิ่นล่ะแหม มารอบนี้ก็ได้เสียหลายอย่างหลายแนวเลยล่ะ เปลี่ยนชุดใหญ่เปลี่ยนครั้งใหญ่สี่ห้าอย่าง ศูนย์ที่พาน้องขนเงินมาเช็กสภาพนี่ก็เป็นศูนย์เดียวกันกับที่โสรยาออกรถหั้นล่ะ แถวละแวกนี้ก็ใกล้ที่สุดแล้วหม้องที่โสรยาอยู่ ศูนย์เพิ่นก็มีเทิงรถมือหนึ่งและรถมือสองขาย หากแต่ว่าก็สิแยกกันคนละโซนคนละส่วน พอมาฮอดทางหน้าก็สิมีพี่รอปอภอเพิ่นเอิ้นโบกมือถาม ถ้าว่ามาเช็กสภาพรถนี่โสรยารู้เลยว่าต้องไปจอดหม้องใด ศูนย์รถเพิ่นนี่ก็ถือว่าใหญ่เติบ สะอาดสะอ้านกว้างขวางบริการดี เอาคุณชายเป็นเจ้าของรถก็ให้เพิ่นนั่นล่ะไปนั่งรับฟัง พี่น้องเพิ่นละย่างขึ้นมาก่อนเพิ่นได้ตั๋วโสรยาว่าเขาบอกว่าให้จับของขวัญได้คนละหนึ่งชิ้นว่าซั่นว่า <laughs> เอาโสรยาก็เชื่อเพิ่นแหละเนาะนึกว่าแต่เขาให้จับอีหลีแหม เจอคุณชายขี้ตั๋วไปแล้วหนึ่งกลุ่ม หากแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นก็สิมีตั๋วให้รับอาหารหนึ่งใบ ขนมจีบซาลาเปาร้อนๆไหมคะ ช่วงแรกๆที่โสรยามาก็สิได้เป็นขนมปังเด้ หากแต่ว่ามาช่วงหลังๆรอบที่แล้วก็รอบนี้ได้เป็นขนมจีบซาลาเปา เขาก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยนั่นแหละเนาะ มื้อนี้มาก็ถือว่าคนหลายเติบอยู่เดะ เพราะว่าปกติคนบ่ค่อยมีโสรยากับคุณชายก็สิพากันนั่งแถวหลังๆ หากแต่ว่ามารอบนี้ได้นั่งแถวหน้าสุดเลยจ้า เพราะว่าบ่มีหม้องนั่ง หากแต่ว่าเพิ่นก็สิมีห้องส่วนโตให้นำเดะ แต่ก็บ่ได้ไปนั่งดอกจ้า นั่งแบบนี้ล่ะมันสะดวกสบายดีได้เบิ่งโทรทัศน์พร้อม เอาขนมจีบซาลาเปาไปเสิร์ฟคุณชายแล้วแล้วก็สิมาซงโอวัลตินอุ่นๆไปสู่เพิ่นกินซั้นตั่ว เจ้าของก็สิซดนำหั้นล่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะพี่น้องได้ซดร้อนร้อนคือสิมีแรง แฮ่นแต่มานั่งถูกแอร์เย็นเย็นบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องถามถึง ตันดังเลยค่ะ คุณชายก็นั่งสบายสมชื่อกับเพิ่นว่าชื่อคุณชายอีหลีเดะพี่น้อง นี่ล่ะก็สิคนคนคนแล้วก็ซิมเบิ่งก่อนรู้สึกว่าเจ้าของใส่น้ำหลายนั่นนะ จักใส่น้ำหลายทำท่าคนคนซิมเบิ่งจักเจ้าของมีแผนบุ เพราะว่าปกติแล้วมาก็สิใส่ไอ้แก้วละห่อครึ่งแหม รอบนี้ก็สิสเต็ปเก่าคือเก่าหั้นล่ะ ก็สิใส่ ซองหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง เห็นบ่ล่ะ ก็ยังว่ามันเกือบเต็มแก้ว เสิร์ฟอาหารคุณชายครบแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็สิมานั่งโซ้ยกินจั่งซี้ซั้นตั่ว ของฟรีนี่ก็บ่ได้มีแต่ซาลาเปาขนมจีบแล้วก็โอวัลตินร้อนเด้พี่น้อง มีฮอดน้ำแดงให้ชงให้กินพู้นล่ะ หากแต่ว่าข้าวเช้าก็บ่ได้กินมาก็สิกินส่ำนี้ล่ะ รองท้องซะก่อน กินแล้วแล้วอิ่มแล้วหนังตาก็หย่อนตั่วบัดทีนี้ ขนมจีบกับซาลาเปาเพิ่นก็แซ่บอยู่ดอก หากแต่ว่าเพิ่นให้น้อยโพด <laughs> จักให้น้อยหรือเจ้าของกินหลายบุ ซาลาเปานี่ก็เป็นของมักของคุณชายเลยหั้นล่ะ น้ำแดงพร้อมเสิร์ฟคุณชายอีกแล้วค่ะ เอาโอวัลตินร้อนโสรยาก็บ่ได้จบที่แก้วนั้นเด้ ก็สิเพิ่มเติมอีกแก้วหนึ่ง มื้อนี้ก็มาเสียเงินตั้งสี่ใบเทาพู้นแหมพี่น้อง ก็สิกินจุกๆแหน่ล่ะจักหน่อย หลังจากจ่ายเงินเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย โสรยาก็ว่าสิมาแวะเข้าห้องน้ำในศูนย์แหน่ล่ะ ห้องน้ำเพิ่นนี่ก็สะอาดสะอ้านละลานตาดีเด้